นี่ครับขากลับนะครับ นี่ เส้นจากบ้านโนนแต้นะครับ จะมุ่งหน้าสู่ บ้านท่าช้าง สะพานชี นี่ครับต้นไม้ยังอยู่ครบนะครับ ดูดีมาก ไม่ตัดซากกระต้น นี่ เขาทำสุดวัดโนนแต้นะครับ เส้นทาง เขาน่าจะตัดต้นไม้สักหน่อยเนาะมันจะได้กว้างๆนะครับ ครับ ไปครับ นี่เราจะข้ามสะพาน สะพานเล็กๆบลูสะพานนี้อย่างครับ แต่น้ำ ล้นปิ่ม น้ำยังเยอะ นี่ครับน้ำ น้ำมาแล้วเด้อ อ่า นี่ครับ น้ำครับ โอ้มองไม่เห็นแล้วครับ นี่โอ้สวยงามมาก นี่ครับ ท่าช้างซิตี้ นี่ครับ เราจะมุ่งหน้าสู่สะพานแม่น้ำชี จังหวัดขอนแก่น นี่ เราต้องค่อยๆไปครับ เราจะ ถนนใหม่เริ่มมาแล้ว วันไหนถ้าถ้านางแนวจะได้ถนนใหม่แบบชาวบ้านเขามั่งครับ โอ้สวยงามมาก ต้นสำสานี่ว่าตัดเลย นี่ครับ นี่ นี่ถึงแล้วนะครับบ้านท่าช้างซิตี้ นี่ น้ำก็ล้นนะครับ นี่ครับ คนก็เริ่มออกมาอยู่บนถนนนะครับ มีโรงเรียนท่าช้างนะครับ ทุบไปเลย <laughs> โรงเรียนเสีย ไม่เห็นแม้แต่โครงกระดูก <laughs> โครงปูน นี่ครับ ไปแล้วครับ มุ่งหน้าสู่ แม่น้ำชี สุดถนนนี้พอดี สวยงาม ตามท้องเรื่อง ปุละ สวยงามมาก น้ำกันล้นแล้วครับ นี่คือข้ามฝั่งคือจังหวัดขอนแก่น นะครับสวัสดีครับ